ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ เมื่อนี้เขาก็มาหายิงปลาแม่น้ำโขงกันอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับ เมื่อนี้ผมก็มากับทีมงานอีสานสายขัวคือเก่าครับ นำโดยพรานบอยนะครับ พรานบอยยกไม้ยกมืออยู่พู้นทางใต้หุ่น โบกไม้ยกมือนะครับ แล้วก่อนพ่อพรานโจกครับ นั่งอยู่ท้ายหมู่หุ่น <laughs> กำลังใส่ตีนกบลงอยู่ ส่วนพรานโจกย่านบ่ได้ปลาคังครับ ฟ้าวออกหน้าไปก่อนหมู่ละ ยกมือบ๊ายบายอยู่หุ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาปลาคังตัวนั่นก่อนว่าซั่น เทื่อพ้อตัวใหม่มาเพิ่นว่า <laughs> เอา จังใดก็ถ่าชมคลิปใต้น้ำกันเลยครับพี่น้อง กำลังสิพากันมุดปลาแล้วมาซ้ำหมายเก่า หมายที่ผมพ้อปลาเอินตัว 5 โล 5 ละ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิพ้อคู่มันบ่นะครับ ต้องมาถ่าติดตามชมกันอีกเทื่อนึงครับ โอเคครับผม รับชมได้เลยครับ ตัวแรกมาแล้ว ปลาสูด ปลาสูดไง ตัวเป็นโลหมดแล้วครับ ตัวนี้ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ ไซส์สวยครับ น่าจะโลกว่า กระสูบขีดแม่น้ำโขง คือว่าปลาสานี่แหละครับ ภาษาบ้านๆ เอิ้นปลาสาครับทางนี้ โอเคครับ สวยงาม แต้มแรกมาละ
มาดูหน่อยครับ <laughs> พ่อได้ของแปลกๆมื้อนี้ เอาได้ของแปลกๆ มาดูหน่อย ลูกยาลูกดอกมันคาซอกหินก็เลยมุดลงไปเอาก็เลยทิ่มปืนไว้ เอาโอเค3ตัวแล้วมื้อนี้ ดูหน่อยลายขนาดวะ ดูหน่อยครับ ตัวที่3ละ หลายคักมือนี่จักมาได้ไส จก ปลาคำไง ไว้บอก 3-4 โลหุ่นละตัวนี้นะ ปลาคำไงครับ ใส่ประมาณ3 โลกว่า4 โลละตัวนี้ ส่วนสิหาพ่อแต่ละตัวไงครับ น้ำก็แห้งครับพี่น้อง น้ำแห้งหลาย โอ้ สุดยอดครับตัวนี้ปลาคำไงครับตัวนี้มี4 โลแท้ละ จะได้กว่าฮอด4ครับตัวนี้ สวยงามครับ มาแล้วครับปลาเพี้ยตัวแรกของ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ปลาเพี้ยตัวแรก มาแล้วครับน่าจะประมาณ2 โลกว่า3เกือบ3 โลพุ่นละ นะครับ ใส่สวยงามอยู่ตัวนี้ โอ้สวยสิหาพ่อแต่ละตัวเมื่อยครับพี่น้อง พ่อปลาโจกประมาณ5-6 โลผมเหมือน มือผมก็ไปถือปุ่มเซฟ กดไก่ปืนบ่ทำงานครับ ไปลงเซฟไก่ไว้ผมแล้วโอ้เสียดายครับ ปลาโจกตัวไงว่ามันซ้ำปลาเอิญมือนั่นพุ่นละ เอาโอเคครับ ได้มาแล้วปลาเพี้ยตัวแรกของมือนี้ ว้าปลาเพี้ยตัวบอกไงยิงบ่เข้า ก็ยิงบ่เข้าวะ โอ้ ว่ามันยิงถึงเนี่ยมึงอยากขึ้นบ่เข้าวะ งงเลย ปลาเพี้ยตัวบักขาโลนะ มันคือยิงบ่เข้าวะ
เดี๋ยวผมไม่คิดว่าเขาเนาะ
เอียงวะ เออนี่ก็มีกล้องอะ ยิงใส่กลางแล้วกกคอเลยวะ เอียงวะ ได้ขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ แต่ตัวที่ยิงเมื่อเข่าน่ะใหญ่ใหญ่กว่านี้หลายเติบครับ ตัวนี้กำลังสิหนีผมมันยิงเสียบต่อเลยมึงยานี่ เกือบเอาลูกออกมาได้มึงยานี่ ตัดสินใจยิงอัดต่อไม่เลย กระเพาะปลาหลุดออกมาน้ำเลยครับถุงลมมัน คักคักคัก เมื่อย
ครับผมตอนนี้ก็พากันขึ้นน้ำแล้วนะครับ ผลงานมื้อนี้ก็ ยังหมานคือเก่าแหละครับ อันนี้ของผมครับปลาค้ำใหญ่ ปลาค้ำใหญ่ปลาเพี้ยนะครับปลาโดน้อย
ทีมงานทางแตก
3-4 ตัวครับ ใส่ละส่วนได้เป็นส่วน <laughs> แล้วก็ปลากระสูบใหญ่หรือปลาสาแม่น้ำโขงนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณโลนี่แหละครับ ใส่โลนะครับ
โลซีบ่ขาดดิ
นี่ครับ
หนักอยู่ดิ
ชึบ นี่นะครับผลงานของผมก็ ตั้งแต่ปลากระสูบใหญ่ครับ มาทั้งขวามือทั้งเบิดเลยครับ ของผมมือนี้ ส่วนอันนี้ผลงานทีมงานอีสานสายขัวครับ โอ้ พ่อใหญ่หลานได้ปลากายวะนี่คือผู้ใดได้
พันโจก
โอ้พันโจกยิงวะ
พันโจกจัดหนักมือนี่
โอ้พันโจกอีกแล้วบ่ พันโจกตัวหนึ่งสองสาม ตัวใดอีกปลาเพี้ยก็แม่นเบิดบ่
สี่ห้าของผมมีสองตัวคือเก่านั่นแหละ
โอ้พันบ่อยได้สองตัวคือเก่าครับ อันนี้ครับชมหน้าคนยิงครับ มามือใดก็เกือบเหี่ยวได้หน่อยก็มูตลอด
ยิงปลาเพียใหญ่บ่เขา มีช็อตอยู่
ปลาเพี้ย
ยิงคือกัน
ปลาเพี้ยใหญ่ประมาณ4-5 โลผมก็ยิงบ่เข้าครับบ่รู้เป็นหยังครับ ยิงลูกดอกถูกตัวปลาเต็มๆเลยนะครับ แต่มันยิงบ่เข้าแหมผมก็สงสัย
อาจสิบ่ตาย
แล้วอีกตัวหนึงครับมือนี้ผมเกือบได้โทฟี่อีกแล้ว เจอปลาโจกไงครับปลาโจกหรือปลาตะโกกนะครับใส่ประมาณ5-6 โลบ่ละพอๆกับปลาเอิ่นตัวเมื่อวาน กดเหนี่ยวไก่แล้วอัน โตไก่ปืนผมมันนิ้วโป้ผมไปถือตำแหน่งเซฟครับมันก็เลยไก่ก็เลยบรันครับ ก็เลยพลาดเลยครับก็เลยบ่ได้ยิงครับ แต่ก็มีช็อตอยู่ครับเดี๋ยวจังไหนถ่าเบิ่งคลิปด้วยครับ ถ่าเบิ่งคลิปทางช่อง YouTube เลยครับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ ผลงานมื้อนี้ก็คือจังที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ทีมงานนี่หมานตลอดครับบ่มีแห้วครับผม เอาคลิปนี้เฮาก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใช่เขาจำได้หมดแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็จำหน่ายปลาให้ FC นะครับเพราะว่า FC มาจากอะไรนะ
ใช่
หนองคายเขตไหน
เขตในเมือง
เขตในตัวเมืองหนองคายนะครับ FC มารอซื้อปลานะครับวันนี้ ครับผมรอซื้อปลา
อยากได้ปลากดคัง
อยากได้ปลากดคังแต่ได้แค่ตัวเดียวตัวเล็กด้วยวันนี้ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการขายปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานอีสานสายขั้วได้ไปเท่าไหร่ครับวันนี้ <laughs> ได้ไปยักบาท ได้ไป800แล้ว ของผมก็ได้1,070นะครับ1,070 บาทก็ยังเหลืออยู่นี่อีกนะครับ เขาสั่งไว้แล้วแหละแต่เผอิญว่า FC มารอเอาก่อนก็เลยพอดีเหลือตัวหนึ่ง เขาว่าจะกินลาบปลาเพี้ยพอดีแหละได้ปลาเพี้ยให้เขาพอดีตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ยายลมณ์ดีนะเนี่ย
<laughs>
ช่วยยกหน่อย
ยกไปขึ้นรถให้พี่เขาหน่อย
แหลมเลย
ทีมงานอีสานสายขั้วครับตอนนี้เป็นลูกหาบครับ
ทีมงานถังแตก
ลูกหาบ
ถังแตกครับถังแตก
บริการส่งถึงท้ายรถครับ
เอาวางตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
ถังแตก
โอเค ครับผม เหลืออีกตัวนี่เหลืออีกตัว เหลืออีกตัว
ทันเงินอยู่แล้ว
ฮะ
ปลาเพียสาม
เหลืออีกเป็นพัน
โอ้ย
ปลากายตัวหนึ่งปลาเพีย สองตัว
ปลาเพียสองตัวครับทีมงานอีสาน
อาหารแรงเฮาเบิ่งดูนี่แหละอาหารแรงเฮา
กับข้าวแรง
ก็ของแรง
ทอด
เฮ้ยทองในลาบก่อนจะมาแดก
เอาโอเค
ครับ
ไปแล้วครับมื้อนี้ก็รอดเหี่ยวกันอีกแล้ว
รอดเหี่ยวแบบบุดวิด
พัน
เพราะรอดเหี่ยวเราเขาถังแตกอยู่แล้ว
พันบ่อยเอา พันบ่อยมาย้ำได้เอาได้สองแต้มครับบ่แต้มเดียวกับสองแต้มตลอดเลยโอ้ย
ฝีมือบ่ถึง
ฝีมือมาถึงปีนี้รู้สึกว่าพันบ่อย
ฝีมือบ่ถึง
พันบ่อยสิฝีมือตกครับปีนี้พันบ่อย มื้อนี้พันเป็น
พ่อว่าข้างก็บ่ได้ยิง
พันโจกเป็นพระเอกปีนี้พันโจกลงหมองได้กับหมานหมองนั่นพันโจกนะ
แม่นครับ
ซูซีกับผมไม่ได้พันโจกนั่นนะ ทุนแล้ว
เอาโอเคครับลาไปเพียงเท่านี้ครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามช่องอีสานสายขัวแล้วก็ช่อง golfสายซุ่มน้ำเด้อครับ
ครับ
บ๊ายบายรอบที่สองครับผมวงยานี่ขายปลา
ครับผม
<laughs> วงยานี่ขายปลา